สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง J เจมส์ เคี้ยวแล้วกลืนอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมากิน
คือแล้วมึงไม่บอกเขาเลย
ไก่ KFC นะครับ
ว่า เบียร์เป็นลูกน้องมึงเอง
แต่ผมมีทีเด็ดนะครับ
ถ้ามันเป็นลูกน้องบางทีแล้วมันต้องรู้ว่าลูกชายคนโตชื่ออะไรแล้วคนเล็กชื่ออะไร
ผมมีน้ำจิ้ม3รสนะครับ
เขาอยู่ด้วยกันตลอด
ทุกคนมีน้ำจิ้มกี่รสครับ4รสรวมซอสนักเก็ตนะครับ
กูเนี่ย ลูก ทั้งสองคนเลย ไอ้ต่อสนิท น้องหน่อยแต่ไอ้นี่มันเกย์ แต่ไอ้หนึ่งอะสนิทกับกู ผู้ชายโตก็
นี่นะครับ
มีแก้หลายเรื่องไม่หลับอ่ะ เฮ้ยเมียมึงต้องโตลูกน้องมึง
ทุกคนชอบน้ำจิ้มรสไหน
ลูกชายมึงโตชื่ออะไรวะ
คอมเมนต์บอกผมได้นะผมจะเก็บไว้ให้นะผม
แล้วคนเล็กชื่ออะไรวะ ถามหน้าให้เนี่ยผมตอบไม่ได้
แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยมันต้องจิ้มแบบ
กูจำได้คนโตชื่อหนึ่ง
รวมกันไปเลยนะครับ
คนสุดท้องอ่ะชื่อไอ้ต่อ แล้วเกย์ด้วย
เขาเรียกว่า
กูบอก
จิ้มทูโทนนะครับ
ต่อเนี่ยเกย์ นี่หลายพ่อเขาเลย ตั้งแต่พ่อยังมีเลย แต่ไอ้หนึ่งไม่เกย์ไอ้หนึ่งพูดจาดี
มันมีความครีมมี่ฮะ
นิ่มพูดจานิ่ม พูดจาดีแต่ไอ้ต่อนี่ ไอ้ต่อนี่เกย์
ใส่ในนี้ เนี่ยใส่ในนี้เลย
ไอ้ต่อ ไอ้ต่อนี่เกย์เกย์ตั้งแต่เด็กเลย
ผมว่าน้ำจิ้มเด็ดกว่าไก่เลยนะผม
เกย์ตั้งแต่เด็กเลยต่อ แสบด้วย แม่งมาช่วยให้มันไม่กินไข่เองนี่ ไก่ก็ที่ขายเลยไก่กับเด็กมึงไก่ไอ้
อร่อย
ถ้ามึงรู้ว่ามันจริงมึงต้องรู้ว่าลูกชายกูชื่ออะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย